สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้นะครับเราอยู่กันในรายวิชาของศึกษาและพละศึกษานะครับก่อนที่จะไปเข้าสู่เนื้อหากันนะครับเดี๋ยวครูขอแนะนำตัวก่อนนะครับครูนะครับชื่อนฤทธิ์สันนูนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า Kruron นะครับวันนี้นะครับครูจะมาสอนในเรื่องของกายบริหารท่ามือเปล่านะครับ ซึ่งกายบริหารท่ามือเปล่านี้นะครับมันเป็นการเตรียมความพร้อมของกล้ามเนื้อนะครับกล้ามเนื้อของเรา ที่จะนำไปใช้ในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งมันคือการออกกำลังกายชนิดหนึ่งเลยนะครับมันสามารถ บริหาร กล้ามเนื้อทุกส่วนของเราเลยนะครับ ได้ทั้ง หัวจรดเท้าเลยนะครับซึ่งวันนี้นะครับครูจะมาสาธิตให้นักเรียนดูประมาณ6ท่าด้วยกันนะครับจะมีท่าอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ ครับมาในส่วนของท่าแรกกันเลยนะครับท่าแรกนะครับจะเป็นการบริหารในส่วนของคอนะครับ เดี๋ยวนะครับให้นักเรียนนะครับยืนกลางขานะครับประมาณช่วงไหล่ของเรานะครับมือเท้าสะเอวนะครับ แล้วให้เอียงศีรษะนะครับไปทางขวา นับ1กลับมานะครับแล้วก็เอียงไปทางซ้าย นับ2กลับมานะครับทำอย่างต่อเนื่องนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับนับให้ครบ10นะครับลองดู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ ครับในส่วนของท่าที่2นะครับจะเป็นในการบริหารส่วนของหัวไหล่นะครับและก็แขนของเรานะครับโดยการหมุนนะครับไปด้านหน้าและก็ด้านหลังยังไงนะครับมาดูกัน นะครับให้นักเรียนนะครับยืนกางขาเหมือนเดิม บริเวณช่วงไหล่นะครับแล้วก็ มือทั้งสองข้างตรงนะครับแล้วก็หมุนไปด้านหน้าก่อนพร้อมๆกัน แค่นี้นะครับ นับ5รอบนะครับแล้วก็หมุนกลับไปด้านหลัง นับ5รอบเหมือนกันนะครับ มาปฏิบัติพร้อมๆกันเลยนะครับเริ่ม 1 2 3 4 5กลับหลัง 1 2 3 4 5ครับ ครับต่อไปจะเป็นท่าที่3นะครับจะเป็นการบริหารในส่วนของลำตัวนะครับ เป็นการเตะสลับเรียกว่าเตะสลับนะครับโดยให้นักเรียนครับยืนกางขาพอประมาณนะครับ พอกว้างกว่าช่วงไหล่นิดนึงนะครับแล้วก็กางแขนออกทั้งสองข้าง แตะไปทางด้านขวาก่อนใช้มือซ้าย ก้มแตะลงไป แล้วก็ขึ้นกลับมาในท่าเดิม ทีนี้ใช้มือขวาสลับกันแตะไปยังเท้าซ้าย แล้วก็กลับมานะครับ แตะสลับกันนับ10ครั้งเหมือนกันลองดูนะครับเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ ครับมาในส่วนของท่าที่ 4 กันนะครับ จะเป็นท่าบริหารในส่วนของสะเอวนะครับ จะมีการปฏิบัติอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ให้นักเรียนครับยืนทั้งสองเท้านะครับ แยกนะครับ บริเวณช่วงไหล่ของเรา เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มือจับสะเอว โดยนะครับจะเริ่มหมุนไปทางด้านในก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าครูจะสาธิตไปทางด้านซ้ายก่อนครับ ลองดูครับ แค่นี้ครับ เดี๋ยวมาลองนับกันดูนะครับ1รอบนับเป็น1นะครับจำนวน5ครั้งนะครับ1 2 3 4 5แล้วก็กลับไปทางด้านขวานะครับ ลองดู1 2 3 4 5แค่นี้ครับ ครับมาในส่วนของท่าที่5กันนะครับ จะเป็นท่าบริหารในส่วนของหัวเข่านะครับ โดยท่าเริ่มนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ยืนเท้าชิดนะครับ แล้วก็มือนะครับจับหัวเข่านะครับ ใช้การงอขึ้นลงนะครับ แล้วก็นับไปด้วยลองดูนะครับ งอแล้วก็ขึ้นนับ1ครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ ครับท่าต่อไปจะเป็นท่าที่6นะครับท่านี้จะเป็นท่าสุดท้ายที่ครูจะมาสาธิตให้ดูนะครับ ซึ่งท่านี้นะครับจะเป็นการบริหารในส่วนของข้อเท้านะครับ เดี๋ยวครูจะปฏิบัติให้ดูนะครับนักเรียนทำตามนะครับโดยครับนักเรียน เอามือนะครับจับใส่อยู่นะครับเหมือนเดิมแล้วก็เหยียดขา ออกไปด้านข้างนะครับโดยนะครับของครูจะปฏิบัติทางด้านซ้ายก่อนครับ โดยนะครับหมุนไปรอบๆนะครับหมุนไปทางด้านขวาก่อนนะครับนับ5นะครับ1 2 3 4 5แล้วก็หมุนเข้าในกลับมานะครับ1 2 3 4 5แล้วก็ปฏิบัติสลับข้างนะ หมุนไปออกด้านนอกก่อนนะครับ1 2 3 4 5แล้วหมุนกลับ1 2 3 4 5ครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับ ในการสาธิตท่ากายบริหารทั้งหมด 6 ท่านะครับ ประโยชน์ของมันนะครับก็คือจะช่วยนะครับในเรื่องของ การเตรียมความพร้อมของกล้ามเนื้อของเรานะครับ ในการที่จะไปปฏิบัติกิจกรรมนะครับ ต่างๆ ดังที่บอกไปข้างต้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างคือมันคือการออกกำลังกายชนิดหนึ่งเลยที่สามารถเสริมสร้างกล้ามเนื้อของเราได้ทุกส่วนเห็นไหมครับ ที่ครูสาธิตไปทั้งคอ ลำตัว หัวไหล่สะเอว หัวเข่านะครับ มันได้ทั้งหมดนะครับ หลังจากนี้นะครับครูนะครับจะขอมอบหมายงานให้นักเรียนนะครับ โดยนะครับให้นักเรียนนะครับถ่ายคลิปส่งมาให้ครูนะครับ โดยให้นักเรียนนะครับ ปฏิบัติทั้งหมด 3 ท่าเลือกมาท่าใดก็ได้นะครับ ถ่ายคลิปส่งครูมานะครับ ทางใน ลิงก์ที่ครูส่งไปนะครับ แล้วก็ขอฝากอีกอย่างนึงคือนะครับ ถ้านักเรียนนะครับอยากสุขภาพดีนะครับ ก็ หมั่นนะครับออกกำลังกายนะครับ อย่างน้อยวันละ 10 ถึง 15 นาทีก็ยังดีนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีของนักเรียนเองนะครับ ครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ